มื้อนี้ตำซั่วกุ้งสดนะคะ โอ้ย เป็นตาแซ่บหลายมื้อนี้ มาค่ะ
แม่ให้หนูทานน้ำ
มื้อว่างค่ะ กินตำ
แม่ให้หนูทานน้ำ มา
มาค่ะ มีเทิงกุ้งสด กุ้งสุกเนาะค่ะ กินใส่น้อยๆ ค่ะ จั่งได้กินหลาย ซุมใหญ่กินหลายคน มาค่ะ เริ่มกันเลยเฮา แซ่บค่ะ แซ่บ มา มา ไปตำซั่วเนาะค่ะ มื้อนี้ มีข้าวปุ้นพร้อม แซ่บแซ่บค่ะ มา มา มาเด้อค่ะ แดดฮ้อนๆ ผู้ใดอยากตำซั่ว มึงไปเอาช้อนมาให้แม่ได้ปะ
ไม่ใส่อ่ะ
อยู่ตะกร้า มาเด้อค่ะ มา มากินตำซั่วนำกัน
จ้ะ
นี่ค่ะ
แซ่บ น้ำได้บ่
นี่ค่ะ มา มา เห็นบ่เนาะ เห็นถาดตำบักหุ่งบ่เนาะค่ะ
ไม่อยากให้น้ำมัน
มึงไปเอาน้ำให้แม่ น้ำแม่แก้วอยู่หั่น เทน้ำมาก่อน ตักไหมลูก ตักไหม มาค่ะ ตำซั่ว กุ้งสุก กุ้งสุก กุ้งดิบเนาะค่ะ ผักบ่หลายเนาะค่ะ ผักหาบ่ทัน มันหิว มา มาค่ะ มากินนำกัน เอามาแม่ก่อน
อะไรบ้าง
ข้างตู้ก๋วยเตี๋ยวเด้อลูกเด้อ ข้างตู้ก๋วยเตี๋ยว มาค่ะ แซ่บ หวานข้าวโพดเนาะค่ะ ใส่หยังเข้าไปตามตะยังเนี่ย
แม่ใส่หยัง
แม่บอกไปเอาซ้อนไป
ช้อน
กระดาษทิชชู่มาด้วย
ก็อยู่ใกล้ๆ อ่ะ ไม่อะ
อื้อหือ ใส่น้ำแข็งนะลูก ใส่น้ำแข็ง น้ำแข็งหน่อยเด้ออยู่ถัง มาค่ะ เนาะค่ะ จะแซ่บหลาย แซ่บค่ะ มา มา มา
แม่
ขอบคุณค่ะ มาเด้อค่ะ มากินนำกัน
จุ้ง จุ้ง
มันหวาน หวานข้าวโพด หวานข้าวโพดบักคัก
ข้าวโพดหนู
ไม่ แม่เล็ก
ป้ามานั่งนี่ป้า มานั่งพี้ จั่งบ่เคียงกัน สีบ่แดงแต่ว่าแบบ เผ็ด
พริกแห้งเนาะ
แม่นบักพริกแม่ยายพูนเลยบุ
พุ่นใส่แล้วมันมา
อยู่ปุก พริกบ่แดง
80 บาทเท่านั้นนะ
แต่ว่าเผ็ด เผ็ดเนาะค่ะ
บ่แดงเลย พริกหน่วยงาม
หน่วยใหญ่
ไม่แดงเลยค่ะ ไปกินกุ้งสุกนำเมียฝรั่งกัน กินนำเลยเด้อ นี่หยัง เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้
มันยังละบัด
กินกับขนมปังเมียฝรั่ง
เขาพอกินตำบักหุ่งเริ่มออกหนทองแล้ว
มันก็เกิดบาแล้ว กุ้งยัดใส่
มาเด้อ มาเด้อ
จะใส่หยังข้าวโพด
มัน โอ้ ใจ แกเนี่ย
เขาปิดน้ำเลยนะ
มันไม่เป็นจีเดียม
เป็นมัน
เป็นบ่นวลขึ้นมา
มือเขาตำปูน่ะ หอม มันหอมปูดอก
มันนุ่ม นุ่ม น้ำปลาแดกมันนวลอุบอุบ
เห็นบ่คะ
เป็นจีดีจังซี่ เผ็ดนวลกว่านี้ อันนี้ตำพริกแห้งมันเผ็ดกว่า
พริกแห้งคนละพริกเนาะ อันนั้นพริกตลาดนะ
เป็นจีดีเลย
มันคล้ายๆกับพริกเก่าบ่
พริกเข้าในพริกเข้าใหม่ๆเด้อ ปากก็แห้งหางเขาก็ มาเขา
มื้อนี้
ตำแต่ข้าวปุ้นกินกับ
นั่งว่ะ
เชื่อฟังนะ
มา มาเด้อ ผู้ใดเบิ่ง
มันจืด
เออ มันเป็นจืด มันบ่เป็นนัวปลาแดกเนี่ย แม่นบ่ค่ะ มื้อนั้นเรากินแล้วมันนัวปลาแดก
มีนัวอีกไหมกัน
เอาปลาแดกมา
โอ้ย
ว่าแล้ว เอาที่จริงค่ะ ไม่กินยากเลย
นัวไปนัว
เอาปลาแดกมา เอาปลาแดกมา
บ่กินฮอดผัก เอาผักมาสู้
น้อยเออ
เผ็ดคักค่ะ ไปต่อบ่ไหวแล้วมื้อ
ปิดคลิป ปิดคลิป
ปิด ปิด <laughs> ปิดคลิปส่ำนี้นะค่ะ บ่ไหวแล้วมื้อ
ปลาแดก
เดี๋ยวนะคะ เพิ่มปลาแดกเข้ามาแล้ว